สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกมมินิเวิลด์ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ จะจะปรสิต โอเคครับเรากำลังกำลังไล่เพื่อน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 ระวังระวังข้างหลังเพื่อนเพื่อนเอา เอาไม่มาล่ะ นี่เนี่ยอุ้ยตายพร้อมกันตัว ตัวเย่พร้อมกันเลย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่บอสหรอกมั้ง ผมว่ามันไม่ใช่บอสแต่คน มันแปลกๆใช่ไม่ใช่บอสครับ แล้วบอสอยู่ไหนอ๋อผมเห็นแล้วบอสอยู่นู่นนั่นเห็นไหม ระหว่างเดินทางต้อง ต้องเคลียร์ตัวที่มาเออขัดขวาง นี่ไง ตัว กินชีกินชีบิดี้ทอยเลตเฮ้ยกินชี จีแมนเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้เกินนะ เอาเอาตัวนี้มาอีกตัวนี้มาอีกโอ้มาสองตัวเลยโอ้ ว้าว อันนี้ใส่แว่น วี อาร์ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นลุมช่วยด้วยผมโดนลุมทุกคน ช่วยด้วยทุกคนผมโดนลุม อุ้ย ดีนะไม่ตัวเย่อะ เจอตัวตำรวจโอ้มันเติบมันเติบโตเพิ่มโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้ มาเป็นกองทัพเลยโอ้ ทุกคน ตามล่าผมเต็มเลยโอ้โหนี่มันโอ้ ตัวใหญ่ก็มาตัวเล็กก็มาโอ้ ตัวกลางก็มาเอือ ผมตัวเย่แน่เลยอ่ะ ผมตัวเย่แน่เลยอ่ะโอ้ยขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้เออ ขยับไม่ได้ผมขยับไม่ได้เออได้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 เฮ้ยมาสิมาสิ อุ้ยทุกคนกับตัวเย่อะ เพื่อนขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณขอบคุณมาก เราเข้า safe zone กันทุกคน เอ้ย ผมผมเย่ผมชนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยยิง ตุบเอือ ยังไม่ตุยยังไม่ตุยเอือไว้ก่อน เจ้า สกีบีดีอุ้ยทุกคนจีแมนไม่หาเราเลยอะมันไม่มีหาใครเลยจีแมนนะทุกคน ผมต้องล่อมันซะแล้ว ให้เวลาได้วิธีล่อเป็นตัวอะไรอยู่ไหมไม่มีใช่ไหมโอเคผมขึ้นบันได ขึ้นบันไดแบบได้เร็วมากแล้วผมก็ตก ดีนะไม่แอกอะ มาเร็วตะจีแมนมาเร็วมาเร็วเมียวเมียวเมียวจีแมนไม่ใช่แมว มาเร็ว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 เมียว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 มาเร็วมาเร็วจีแมนเร็ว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 ใกล้เร็วใกล้เร็ว เลเซอร์โอ้เลเซอร์สิวเลเซอร์สิว มาทางนี้ให้ได้สิเย่ ทุกคนนะครับตอนนี้มันติดครับติดติดตึกครับติดตึกที่ผมยืนอยู่ครับ ผมต้องมันให้อุ้ยมาสิเจ้าจีแมน มาสิอู้ผมเข้าไม่ได้ทุกคน ช่วยแมวด้วยช่วยเหมียวด้วยโอ้ยต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยลุมเต็มเลยโดนลุมทุกคนผมโดนลุมโอ้ โอ้ ชู ไม่ยอมหรอกนะ ใครจะไปยอมตัวตัวตัวเล็กๆแบบนั้น <laughs> ตัวตัวเล็กจะปรสิตโอ้ผมยิงปรสิตไม่ได้โอ้ยมันรีบแล้ว เอาเจ้าจีแมนกลับไปอย่างนั้นเลย แน่จริงก็มาสิเจ้าจีแมน โอ้ยมาสิมาสิมาสิ โอ้ยจะได้ไหมอยู่นี่เลย จะได้ไหมจะมาไหม จะมาไหมจะมาไหมมันมาแล้วครับ ผมไม่สนใจครับอุ้ยมันยิงเลเซอร์สิวโอ้ยปลา ปลาระเบิด มันมันปลาปลากระป๋อง ปลากระป๋องที่มีแป้ง แป้งทำให้แตกกระจายได้นะครับ โอเคผมใช้ ใช้ทางลัดนะครับนี่ก็คือสไปเดอร์แมนอยากเป็นสไปเดอร์แมนโอ้ยคน วันยิงยิงเลเซอร์สิวแล้วต้องหลบแล้วโอ้เลือดเลือดโอ้ยน้ำแดงน้ำแดงมันเกือบหมดแล้วฮัลโหล จึ๊บ ใช้เหมือนตอนนั้นค่ะทุกคนตอนต่อสู้อะที่ที่ต่อสู้อะทุกคนจำได้ไหม ผมทำอย่างเงี้ยแหละ จำได้โอ้ ยิงไม่โดน เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ได้โอ้ยอย่างนี้ก็ได้ อ่าอย่างนี้ได้ไหม ได้ อี กัดจะตก กัดจะตกอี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 ยิงอู้ วี วีวีช่วยบีด้วยช่วยบีด้วยโอ้เพื่อน ช่วยด้วยฉันจะตัวเย่แล้วเพื่อนฉันจะยืนดูห่างๆอย่างนี้ กว่าเลือดฉันจะเพิ่ม กินกินมาม่าก่อนไหม กินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม กินก๋วยเตี๋ยวเพื่อเพิ่มเลือดเอ้ยเพื่อเพิ่มน้ำแดงโอ้ทุกคนตอนนี้ โห สุดยอดมาก โอ้โหสุดยอดมาก มันครับตอนนี้แบบว่ามันพูดคำเดียวได้ว่ามันมันมากมันมาก มันอะมันมันที่แบบว่ารสชาติเหนียวอะครับเออเป็นคนคนละมัน <laughs> มันมันมากวันนี้เพิ่มเพิ่มน้ำแดงก่อน น้องรีบเราจะลงไปไหมไม่ลงครับโอ้เพื่อนเพื่อนเป็นตัวโฆษณามาเนี่ย โอ้ยเพื่อนลงหน่อย โอเค เราก็จะปิ้วปิ้วแล้วก็จะแบบ จัดการมันรัวๆนะครับ โอ้โหทุกคนตอนนี้มันเกือบจะตุยเย่แล้วทุกคนโอ้ยยิงเลเซอร์สิวโอ้ปากระเบิดปากกระปากระป๋อง โอ้รีบแล้ว คือแบบมุมมองเพื่อนกับมุมมองผมมันมันแบบมันไม่เหมือนกันนะเปล่า เพื่อนมาหลบนี่เร็ว อาซีเอ้ย เพื่อนดูฝั่งนั้นเลยฉันอยู่ฝั่งนี้เองฉันฉันเป็นตัวล่อเอง มาจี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  เบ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 เออคนครับตอนนี้เกือบ ตัวเกือบเกือบจะกุดตัวเย่แล้ว เย่ ตัวเย่แล้วครับโอ้ สุดยอด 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 สุดยอดมากเลยครับตอนนี้ เข้าไปเล่นใหม่เลยครับสุดยอดมาก โอ้โหเพื่อนเออเออ เอาไปนะครับเราขึ้นก่อนเลยครับตอนนี้ขึ้นก่อนเลยครับ เอ้าทำไมเลือดเลือดบอสอยู่เหลือแค่นี้ทุกคน ทำไมเลือดบอสมันเหลือแค่นี้ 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 ทำไมเลือดบอสมันเหลือแค่นี้โอ้ my god ทำไมเลือดบอสมันเหลือแค่นี้ทุกคน ป่านนี้บอสต้องตัวเย่ดิดูดิทุกคน มันเหลดูดิคน ไม่มีเลือดเลยตอนเนี้ยบอสอะ ทุกคนทำไงอะ ยิงตัวที่เดินอยู่ตัวยักษ์หรือเปล่าทุกคน อืม โอ้ทุกคนโอ้ โอ้ ผมโดนผมโดนผมโดนแก๊งแก๊งเอ่อเออเออแก๊งสปีดเล็ต โอ้ตัวนี้ โอ้โห เออมันจะมาหาผมโดยที่เอียงหัวมา เออคนช่วย ตัวเล็กมาสิเฮ้ ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เพื่อนช่วย ช่วยจัดการตัวใหญ่เอ้ย พลังมาเต็มร้อยครับตอนนี้ต้องตัวนี้ใช่ไหมครับ โอ้โหได้ครับได้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนพลังมันร้ายแรงมาก โอ้ โอ้ ร้ายแรงมากเลือดลดไปนิดเดียว ถ้าเราเป็นในในหนังจริงๆแล้วเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะ โอ้ย มันตบรัวๆเลย ปาระเบิดปาปากกระป๋องแล้ว ปากกระป๋องโรซ่า พอตอนนี้ผมยิงอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย มันปาระเบิดรัวๆแล้วคนให้ทำยังไงเนี่ย ฮึม อ๋อจริง โอ้ จัดการมันตรงนี้ ผมก็สายยิงท้องฟ้าเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย ทุกคนยิงท้องฟ้าใช่ไหม ทุกทุกคนเห็นผมยิงท้องฟ้าใช่ไหม ทำไมขึ้นขึ้นสีแดงได้อะ สุดยอดแผนใหม่ ครับ แผนใหม่ครับ โอ้ยทำไงดีเนาะเจ้าไททันจีแมน เจ้า skibidi toilet จีแมน ใช่ตอนนี้ครับ โอเครายงานข่าวไนซี่นิวตอนนี้มีตัว มีตัวมีสัตว์ประหลาดยักษ์บุกโลกใบนี้ครับโอ้โห ดูหน้าตาของมันครับมันเหวอมากเลย <laughs> มันเหวอมากเลยครับแล้วผมก็ยิงตรง แล้วผมก็จัดการมันตรงหน้าอกนะครับเพราะเล็งไปที่หัวใจ เลือดยังเต็มอยู่เหมือนเดิมเลือดยังคงเต็มเหมือนเดิมครับ โอ้เพื่อนเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก เพื่อนอย่าปิดนะ ฉันบอกว่าอย่าปิดโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึย เพื่อนปิดทำไมจะติด เออนี่แหละ เย้เพื่อน อย่าทำแบบนี้กับฉันได้ไหม โอ้ยฉันติดอยู่ข้างในเพื่อน จะติดโอ้ยขอบคุณมากเพื่อนจะจะไปกันไหม อืม ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว คราวนี้ผมก็ล่อนะครับล่อมัน เพื่อนยิงเลยเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนจัดการเลย เดี๋ยวฉันล่อให้เอง โอเคครับตอนนี้ มันเริ่มโอ้ย เจ้า normal skibidi toilet โอ้ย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  โอ้ยทุกคน อยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่ ทุกคนดูดิทำไงได้ โอ้ยทำยังไงอะทุกคน อัปเดตสถานการณ์อะไรอยู่เนี่ย เออเลือดติดคนเนี่ย มันก็ ทุกคนตอนเนี้ยผมเหนื่อยมากเลย ในการกดยิงเหนื่อยเหนื่อยการแบบ แบบจัดการมันนะโอ้ยต้องต้องอย่างนี้อย่างนี้ทุกคน การการทำวิธีเออเจอเจอเจ้าเจ้า เจอจีจู จูจีจ้า อันนี้หนังจีนหรือ นี่นี่มือครับ รายงานข่าวในซีนิวที่เมืองแห่งหนึ่งมีสัตว์ประหลาดครับตอนนี้มันกำลังทำลายผม โอ้โหตอนนี้โอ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 ้มันมากโอ้โหโอ้โหมันมากไม่มองไม่เห็นเลย มาจีคือจีแมนจีแมนจีแมน โอ๊ยโอ๊ยเป็นไรเนี่ย กระตุกเหรอ ยิงไม่โดนโอ้เพื่อน ช่วยฉันหน่อยจะไปใกล้ๆไปไป จะกระโดดขอแค่กระโดดไม่ได้ ดูดิจีแมนมันปากระป๋องรัวๆเลย ทำไงดี เพื่อน เพื่อน ฝากด้วยฉันจะตุยเย่แล้ว เพื่อนฝากด้วย ฉันจะตุยเย่แล้วทุกคนแปดสิบเก้าแล้วเลือดโอ้ แปดสิบเก้า น้ำแดงเหลือแปดสิบเก้า พลุงพลังเหลือแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าโอ้ทางชั่วร้อยนะ ตอนนี้ครับ จังหวะนี้นะครับปิ้วปิ้วเอิม โจมตีโอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่สั้นครับโอ้เนี่ยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย่ จุ